สามสี่ เช็คเช็ค one two ทดสอบเช็คหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเช็คทดสอบเช็คหนึ่งสอง
สีเหลืองข้างหน้าเนี่ยประทับตาให้ นะ อ่าโอเคครับ อีกสักครู่ตอนนี้ทีมงานพิธีกรมาแล้วนะครับคุณครูพระทันยูเกียมกลางกำลังดูแลนางรำอยู่บริเวณด้านหน้าอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี ใช้ไม้สายใช่ไหม เจ้าหน้าที่อ
ที่ระลึกนะคะก็ขออนุญาตขอเรียนเชิญเลยนะคะในช่วงนี้
ขอบคุณท่าน สาธารณสุขอำเภอหนองบุญมากครับท่านบัณฑิตเกียรติจตุรงค์ให้เกียรติมาถ่ายรูปผ้าไทยสวยๆ
ค่ะ
กับพิธีกร
ของสนามนะคะ เป็นตำบลบ้านใหม่ขออภัยค่ะตำบลหนองบุญนาคนะคะ เรียบร้อยสี่แถวค่ะแล้วถัดมาเป็นไทยเจริญนะคะสองแถว ถัดมาค่ะตำบลลุงเข้าสามแถวค่ะแล้วก็ตามมาด้วยตำบลหนองตะไก้นะคะหกแถวตามนี้นะคะ แล้วก็ตามมาด้วยสารพีค่ะห้าแถวด้วยกัน ถัดมาเป็นตำบลแหลมทองนะคะห้าแถวค่ะแล้วก็ตามด้วยหนองแรดสี่แถวหนองไม้ไผ่สามแถวค่ะแล้วก็ตามด้วยบ้านใหม่นะคะสี่แถวค่ะตามนี้นะคะเมื่อยืนแล้วนะคะท่านที่หนึ่งท่านที่สองให้ดูจุดเดี๋ยวคุณครูวทัญญูจะจัดให้อีกทีหนึ่งว่าตอนนี้ยังไม่เป็นแถวค่ะคุณครูวทัญญูคะ
พี่น้องครับเนื่องจากว่าวันนี้นั้นประธานนะครับท่านบอกว่า จะเดินทางมาเร็วกว่าปกติประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับเนาะนะครับไม่ตรงไปตามเวลาที่เรากำหนดแต่ว่าทุก ทุกสถานการณ์นะครับเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา ขอบคุณพี่น้องนะครับขอบคุณพี่น้องนางรำละลานตาเหลือเกินแล้วก็งดงามมากๆเลยนะครับซึ่งวันนี้ทีมพิธีกรของเรานะครับ ก็มาจากนะครับหัวเรือใหญ่เลยนะครับท่านปลัดอาวุโสอภินันท์ใจลื่นนะครับแล้วก็คุณพ่อครูมหัสวินอภิญญาบุญโย นะครับวันนี้ท่านกลับมาช่วยงานพวกเราช่วยเหลือพวกเรานะครับให้ความรักความอบอุ่นกับทีมน้องๆลูกศิษย์พิธีกรนะครับก็ยินดีต้อนรับท่านด้วย พี่น้องครับดังที่นายพูดเมื่อวานนี้นะครับว่า ด้านหลังนั้นเราจะโล่งว่างเกือบครึ่งสนาม ดังนั้นแถวที่สองท่านจะต้องขยับลงหลังอีกสักประมาณห้าเก้า แถวสองเชิญครับขยับไปเลยห้าเก้านะครับลงหลังแถวสามแถวสี่ตามกันไป เมื่อด้านหลังฝั่งทางนู้นนะครับมันเต็มแล้วท่านที่มาทีหลังก็ให้มาเพิ่มเติมฝั่งทางด้านนี้นะครับการตั้งแถวเป็นตำบลนั้นก็คือนะครับให้ทุกท่านนั้นรู้นะครับว่าตำบลใดยืนอยู่ตรงไหนแต่ด้านหลังนั้นไม่จำเป็นจะต้องยืนเป็นตำบลก็ได้ไม่เช่นนั้นแล้วจะว่างตรงนี้ว่างเยอะมากนะครับดังนั้นพี่น้องครับขยับลงอีกให้เต็มสนามนะครับแถวหนึ่งยืนนิ่งๆแถวหนึ่งไม่เรียบร้อยครับ อตอนนี้งดถ่ายภาพก่อนได้ไหมครับขอความกรุณาเนาะ
ค่ะเพราะว่าตอนนี้ท่านประธานนะคะเมื่อประมาณห้านาทีที่แล้วได้เดินทางมาถึงโชคชัยแล้วเนาะอยากให้ท่านมาถึงที่ว่าการอำเภอของเราคือแถวเราหนึ่งแหละถ้ายังไม่ได้ลำคือแถวเราตั้งพร้อมเลยแล้วก็ตอนนี้พระอาทิตย์เป็นใจไม่ร้อนแล้วค่ะคุณครูทันยูคะ
ตอนนี้ขอแถวแรกให้ตรงก่อนนะครับ ขอแถวแรกให้ตรงก่อนเนาะ ขอแถวของตำบลก่อนสามแถวแรกไม่ต้อง
นะคะแล้วถึงจะกลับมาชมการเดินผ้าไหมที่เวทีกลางตรงนี้ค่ะแล้วก็ขออนุญาตเพิ่มเติมนิดนึงนะคะขออนุญาตประสานอสที่จะเตรียมในส่วนของสแตนที่จะให้คุณนายได้กล่าวคำสดุดีค่ะขอบคุณค่ะ
ดังนั้นนะครับตอนนี้นะครับประธานในพิธีนั้นนะครับน่าจะ ส่งสัญญาณด้วยนะครับ ในนามอำเภอหนองบุญมากนะครับยินดีต้อนรับท่านประธานในพิธีวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านวิจิตร กิจวิรัตน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมายินดีต้อนรับท่านด้วยความยินดียิ่งครับ
ขณะนี้ท่านนายอำเภอวิชาญ ลาผักแว่นนายอำเภอหนองบุญมากและหัวหน้าส่วนราชการ ให้การต้อนรับท่านวิจิตร กิจวิรัตน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา
เป็นพันกว่าไร่ต้อง แบ่งให้เราสักห้าไร่ เราปลูกทุเรียน ได้แป๊บนึง
ท่านกำลังคุยพูดคุยกับทางชมรมพ่อค้าด้วยนะครับแล้วก็โรงงานต่างๆ บริษัท พี พี เค สตาร์ บริษัทสตาร์โปรบริษัท พี วี ดี บริษัทเอี่ยมรุ่งเรืองอุตสาหกรรม ท่านสวมผ้าไทยผ้าไหมสีเหลืองซึ่งเป็นสีประจำวันจันทร์ วันนี้วันจันทร์ที่สี่ตุลาคมครับ
ค่ะและในขณะนี้ท่านประธานในพิธีนะคะกำลังปูผ้าแพรเจ็ดสีที่ฐานองค์ท้าวสุรนารีองค์ประจำอำเภอหนองบุญมากค่ะ
ลองเสียง ลองเสียง
สองเนี่ย คนก็จะมาท่องเที่ยวนะครับนักท่องเที่ยวต่างชาติก็จะมาท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้นนะครับโดยที่จังหวัดได้เสนอพื้นที่จัดงานคือที่อำเภอคงนะครับก็จะเป็นผลดีต่อเศรษฐกิจของจังหวัดนครราชสีมานะครับก็ขออนุญาตนำเรียนทุกท่านได้ทราบในเบื้องต้นเพื่อได้ทราบกันทั่วไปนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทางอำเภอและคณะกรรมการจัดงานที่ได้เชิญ ทางจังหวัดมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานฉลองวันแห่งชัยชนะท้าวสุรนารีองค์ประจำอำเภอหนองบุญมากประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วันนี้ณในวันนี้นะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งที่ได้ร่วมกันจัดงานในวันนี้นะครับซึ่งเป็นการแสดงออกของชาวอำเภอหนองบุญมากที่ น่า น่าสรรเสริญแล้วก็น่าเชิดชูนะครับ นอกจากจะเป็นการน้อมรำลึกถึงคุณงามความดีของท่านท้าวสุรนารีแล้วก็ยังเป็นการ ประกาศเกียรติประวัติและเทิดดำรงไว้ซึ่งคุณงามความดีในวีรกรรมของผู้กล้าในให้อนุชนรุ่นหลังได้มีจิตสำนึกแล้วก็เกิดความภาคภูมิใจในบรรพบุรุษของเรานะครับรวมทั้งก็เป็นการฟื้นฟูประเพณีประวัติศาสตร์วัฒนธรรมอันดีงามที่ พวกเราคงจะได้ ร่วมกันสืบทอดต่อไปซึ่งเป็นเรื่องที่ดีงามนะครับโดยเฉพาะ คนรุ่นใหม่เยาวชนนะครับที่ควรจะได้ รับทราบแล้วก็รู้ไว้ถึง คุณงามความดีแล้วก็เกียรติประวัติของบรรพบุรุษของเรานะครับซึ่งก็จะเป็นการจัดงานประจำทุกปีนะครับก็ขอให้พวกเราได้สืบสานงานประเพณีไว้นี้ไว้นะครับร่วมกันได้ช่วยกันนะครับแล้วก็ขอให้ทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับได้ช่วยกันนะครับในการสนับสนุนการจัดงานให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ โดยเฉพาะนางรำนะครับที่มีความตั้งใจนะที่จะมา รำบวงสรวงคุณย่านะครับคงจะเตรียมตัวมาตั้งแต่เช้าแล้วนะเตรียมตัวมาตั้งแต่เช้าแล้วนะคงจะเมื่อยเหนื่อยกันแต่ผมคิดว่าทุกท่านก็มีมีจิตใจนะครับที่งดงามแล้วก็มีความตั้งใจนะครับผมคิดว่าความตั้งใจเหล่านี้ก็คงจะทำให้พวกเราไม่เหนื่อยนะครับก็คิดว่าพวกเราคงจะได้รับ อานุภาพนะแห่งความตั้งใจของพวกเรานะครับก็ขอให้ทุกท่านได้มีแต่ความสุขความเจริญแล้วก็มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ตลอดไปนะครับบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วผมขอเปิดงาน วันแห่งชัยชนะท้าวสุรนารีองค์ประจำอำเภอหนองบุญมากประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บัดนี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ปรบมือดังๆครับ และขออนุญาตจัด พื้นที่ตรงนี้นิดนึงครับเพื่อท่านจะได้มอบ เกียรติบัตรให้
ได้มีอริราชศัตรู ยกกองทัพมาตีเมืองนครราชสีมา โดยได้ลวงเจ้าเมืองกรมการรายทางว่า มีสุภาอักษรไปจากกรุงเทพโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มาช่วยต่อสู้ข้าศึก เจ้าเมืองกรมการรายทางไม่รู้เท่าทัน จึงยอมให้กองทัพอริราชศัตรูผ่านเมือง และจ่ายเสบียงอาหารให้จนถึงเมืองนครราชสีมา เผอิญเวลานั้นพญาราชสีมาไปราชการอยู่ทางเมืองขุขันธ์ มีแต่กรมการรักษาเมือง อริราชศัตรูจึงเข้ายึดเมืองนครราชสีมาทำการกวาดต้อนครอบครัวชาวเมืองนครราชสีมา รวมทั้งคุณหญิงโมภริยาของปลัดเมืองนครราชสีมา ก็ถูกกวาดต้อนไปด้วย คุณหญิงโมได้ใช้สติปัญญา ความสามารถคิดกลอุบาย วิงวอนผ่อนผัน ให้การเดินทางไปอย่างช้าๆ เพื่อรอให้ผู้ที่ถูกกวาดต้อนอื่นๆ ไปรวมกันที่ทุ่งสำริด คุณหญิงโมเห็นว่าผู้ที่ถูกกวาดต้อนมีกำลังมากกว่าข้าศึก จึงได้รวบรวมกำลังทั้งชายหญิงเข้าแย่งศัตราวุธของข้าศึก ทำการต่อสู้ข้ามวันอริราชศัตรู ที่ควบคุมล้มตายพ่ายไป ความได้ทราบถึงพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สามแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ จึงได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานบำเหน็จแต่งตั้งคุณหญิงโมเป็นท้าวสุรนารี
การรำบวงสรวงท้าวสุรนารีอำเภอหนองบุญมากในครั้งนี้ ได้รับเกียรติจากกลุ่มสตรีแม่บ้านเก้าตำบล ประกอบด้วย ตำบลหนองบุญมากตำบลหนองบัวแร่ตำบลแหลมทองตำบลหนองตะไก้ ตำบลลุงเป้า ตำบลหนองไม้ไผ่ ตำบลสารพี ตำบลบ้านใหม่ และตำบลไทยเจริญ
Please worship and followed by representative of Women Housewife Group from nine sub-districts in Nong Boon Mak District, consisting of women.
สิบจุดด้วยกันนะคะจะมีเจ้าหน้าที่ประจำบูธนะคะที่ท่านจะแจกหน้ากากให้กับท่านผู้เข้าชมในแต่ละจุดค่ะ ซึ่งแต่ละจุดก็ไม่ได้ห่างกันนะจ๊ะแม่เต็นท์แต่ละเต็นท์เลยค่ะเต็นท์ที่หนึ่งจุดที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ไปจนถึงเต็นท์ที่สิบนะคะครบสิบจุดแล้วก็นำมาหย่อนชิงโชคได้ที่
อ่านะครับขอประชาสัมพันธ์นะครับนายแบบนางแบบจากตำบลสารพีตำบลหนองไม้ไผ่ ตำบลหนองตะไก้ นะครับให้ท่านมาอยู่บริเวณด้านหลังเวทีด่วนครับท่านจะต้องขึ้นโชว์นะครับดังนั้นนายแบบตอนนี้ไปหาแล้วหายนะครับเด้อ ตำบลสารพีครับนายแบบตำบลหนองไม้ไผ่ นางแบบนายแบบตำบลหนองตะไก้ นายแบบทุกตำบลตอนนี้ให้ท่านไปรวมอยู่ณจุดบริเวณด้านหน้าอนุสาวรีย์ย่าโมนะครับเด้อ